น่าสงสัยมาก อยู่ๆโบเมลดาโพสต์สตอรี่นี้หมายความว่าไง โพสต์นี้สื่อถึงอะไร ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอยู่ๆนางเอกมาแรงโบเมลดาโพสต์ ไอ จี Story ด้วยข้อความสอนในอยากให้ต้องขบคิดระบุว่า ปลาไม่ผิดที่ปีนต้นไม้ไม่เก่ง ปลาว่ายน้ำเก่ง แต่ปลามาปีนต้นไม้สูง สุดท้ายปลาจะตายในที่สุด ดังนั้นปลาต้องอยู่ในน้ำ หยุดอยู่ในที่ที่เหมาะสำหรับปลา ปลาหยุดอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสำหรับปลา งานนี้ก็ไม่รู้ ว่าสาวโบตั้งใจจะสื่อความในแง่ไหน หรือความหมายของโพสต์นี้คืออะไร งานนี้คงต้องไปตีความกันเอาเองนะจ๊ะ